เทวดาลงสวรรค์ชั้นฟ้าแล้วเนอะ
โอ้เทวดาลงป่าเลย
เอาพ่อหลวงปู่เนอะสา ธุ สา ธุเผาเนาะเผาเนาะ จะฮื้อเผาก็
เอาไปได้จุดนะเทวดา
เผา เออเผาก็
เอา ไป
โอ้นี่คือจะบอก
เอา
ไว้สาเจ้า
อย่ามาเราเก็บโลกอะ
สถานจะฮื้อเผาก็ เผาเนาะเผาเผาเผาสาธุ สา ธุเผา เผาครูบาแล้วเนอะ สาธุสาธุสาธุ
เอาอีกา
อ้าวฟ้าฝนก็ยุบเป็นปกติพี่น้องบอกบอกอัศจรรย์โดยแท้สา
เอาละพี่น้อง เพิ่มฝนตกอ่ะเทวดาลงมาสักที
ธุสาธุสาธุความหนัก มึงครูบานะครับเลิก พระพุทธเทวดาย้ายไปหมดละโอ้แม่น้ำเป็นโขง
เอาไว้เบกล้องถ่ายเด้อ
ถ่ายเลิกภาพ
ถ่ายไว้เลย
งดงาม หนึ่งร้อยปี ครูบาหนึ่งศตวรรษศตวรรษแต่ว่าหนึ่งร้อยปีครูบาเจ้าหมอนคำตันหนึ่งศตวรรษครูบาหนึ่งร้อยปีนะครับ
เอามีเอ่อมีกล้องถ่ายบันทึกภาพไว้ เออไอ้แบบประจักษ์ทั้งหมดตั้งครูบาหลวง แต่งได้เมื่อ
เอ่อวันนั้นอาจารย์โป๊
เออ
ก็ได้เป็นเขาเป็นการเผาครูบาหมอนอินตาคนนักนาบา
ตัวจุดละ โอ้ดอกเทียนบุญพองามเนาะงามแบบนี้เป็นที่ไหน
มงคลที่ดีวันนี้เลิศแล้วไหววอนพระแก้ว
งามแบบนี้ไปของครูบาแฝงโลก เออ
คุ้มครองรักษา ศรัทธาพี่น้องที่เข้ามาหาตามในวัดวาม่อนผู้อินที่นี่อันใดบ่ดีจะไปจู้จี้เก็บไปยำยีเล่าสาว ขอสามัคคีอย่ามีแตกร้าวขอปั่นโยกแก้วปอนใจ ทิ้งรัตนะดวงงามสีใสเป็นช่อจูงใจร้อยสาวของเขา ร้อยสาวของเขานะครับเนอะในนามของ สถานม่อนผู้อิน
ตอนนี้ก็บอกไป
ไวยสาครูบาอาจารย์พระภิกษุสามเณรทุกตนทุกองค์
ได้จุด ก็ไปสู่ภาษ
ก ขอบคุณท่าน
หลวงปู่ครูบาหมอน
บุญเลิศบุญรุ่งประกอบท่านนายกอบจ
ดังนั้นวันนี้พี่น้องสดาสาธุชนที่ได้มาร่วมกินร่วมทาน
ท่านสส
ได้ทอดผ้าบังสกุลทานผ้าบังสกุลก็ดีบุญใดกุศลใดที่พี่น้องศิษยานุศิษย์ทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญมา เอาขอขอเชิญบุญกุศลทานบารมีธรรมทั้งหลายเหล่านั้นจึงได้เป็นสบายเดชะคุ้มครอง ปกป้องรักษาปีป่าหน้าเอาอาทั้งหลายคือมีความสุขกายสบายใจอยู่เย็นเป็นสุขเด้อเหมือนกันผู้ผู้ผู้คนแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์
นะครับเด้อบุญกินบุญทาน
ทุกรูปทุกตนทุกองค์ไว้ณโอกาสที่ด้วยนะครับ
ทุกเจ้าเมืองลำปางบุญบริษัทจุม ทุกเจ้าน้อยเมืองเกิดสิ่งกับภูมิไม่บุญทนกุองเด้อท่านพระครูวัดประเมินปากดังทุกเจ้าต้น เอาเจ้าต้น ทุกเจ้าต้นโพไทยกระไดเมื่อกี้พวกอ้วนอยู่ที่ไหนมันหาเท้า อ้วนลูกหลานเนอะมาช่วยกันกินช่วยกันทาน พูดกันใจเราก็เอา มันเป็นก็ ก็ทำให้ช่วยกันเป็นอะไรไป เอา ครับ ขอบพระคุณท่านสสสุรพลเกษยากร พร้อมกับท่านนายอำเภอจอมทองด้วยท่านนายอำเภอได้ไปเป็นปลัดจังหวัดเชียงใหม่เป็นรองผู้ว่าเป็นผู้ว่าเชียงใหม่ท่านสุรพลก็เป็น
เออเทวดาไฟหมดพอดี
รัฐมนตรีช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรง
<laughs> จับพอดีอ่ะเออ
เนอะ ไปที่ตามหลังโดยมาใครจะอยากก็รู้จะคือ
บอกไฟเทียนบอกไฟจังจ่าบอกไฟจังห้อง
มาคนเดียวสิลุง
เออ
มาคนเดียว
บอกไฟจังจันฟันขึ้นแล้วครับ เอาหัวไปหัวมันเนอะระวังเนอะไม้น่ะ
วันพุ่งขึ้นดอยสุเทพกันเนอะประเพณีชาวเชียงใหม่
โดนแน่กะ พอไฟมันแตกหมดเนี่ยจะไปผ่านน่ะโดนมาแล้วไงแม่จะบอกคือเตือนนะ
อัญเชิญอัญเชิญน้ำสงพระราชทาน
เออเอาผมเตือนเนอะมันดี
ขึ้นสู่พระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพคือทุ่งเนอะ
น้องตะเล็งกุจานเจ้าโลกไฟ
ผู้ประกาศเป็นที่ด้านโอ้
รอดนี้
ยพูดอะไรไปเนี่ย
ใส่ไหนให้แน่หนาบอดเลยนะจะบอกว่า
สถานจะเมืองไหว้ครูบาหมอนเนี่ยเนอะสา
อันตรายเวลาผมจะบอกคือเตือนก่อนนี้มันแน่มันอยู่บนมันไปได้หมู
ธุ สา ธุสาธุท่านสุรพลท่านนายอำเภอบ้านนะท่านสุรพลก็ได้เป็นสสตลอดกาล
เออ แล้วจี้ไก่ดอยยังไงหน่อย
แก้วคาดจากปัญญาอันตราย
เออ
เป็นที่เคารพนับถือของพวกเราเป็นเจ้าต่อไป ขอบคุณท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ตอนนี้น้ำตกเป็นสายเป็นเส้นแล้วเดี๋ยวนี้
เอา สุขี วัดจอมคำกอบมา
อ่าระดิบแล้ว อันนี้เป็นสายทานน้ำจิตน้ำใจ เอ่อสายทานก็น้ำตกลงมาไหลหลัง ทางลงมากำน้อยกำน้อย ครูบาอาจารย์จะพิกวัดก็เพียงด้วยความสวัสดิภาพนะครับเตอร์กราบขอบคุณ ที่กลับก็กลับที่บอกกลับเจ้าก็พอจุดเครื่องหวานไว้นั่นน่ะ เออ ต้องพอมันจะกลายเป็นอย่างพอผ้าพิดานจะไม่ก็ไม่ออก เออ เออแน่แน่ไม่สร้างสี่เล่มนะเอาไปเถอะเอาไปเป่งกันเป็นจบ
ก็ขอขอบคุณบรรดาชาย
เออแท้กัน มันหมานนะ
ได้มาเป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์งานบวช
เออ นั่งสองวันครับได้สักตัว
วัตถุมงคล
แต่เราพี่น้องไม่เป็นมานิยมแล้วพ่อคนทั้งหลายที่ปัดคนเนี่ยมา
ผมว่าลูกหลาน ครูบากันทุกทุกคนเนอะ
จบหลวงปู่ครูบาหมอนอันนี้เป็นเมตตามหานิยมนั้นผมได้เศษอย่างน้อยเดียวนะ
สลาเพื่อจังแปะ เพื่อล่อปืนล่อไฟก่อน
แม้แต่ไม่แม้แต่อย่างก็ตาม
ก็จะเปิดเข้าประจำที่
ขนาดที่เลี้ยงที่มาของครูบาเนี่ยเพิ่นยัง